สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดถึง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 เอ้ย 68 แน่จะย้อนกลับไปปีเก่าซะอีกแล้ว ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ เรามาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่7เหรียญไพ่7เหรียญในที่นี้เขาบอกว่า โอกาสที่จะทำงานมันมีเยอะอยู่นะ แต่เหมือนเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ หรือโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์ โอกาสที่จะได้นู่นนี่นั่นน่ะ มันมีโอกาสเยอะ เพียงแต่ว่าเราอาจที่จะมีเวลาทำน้อยเกินไป หรือเราอาจที่จะไม่ทำเองมากกว่าก็ได้ในบางคนนะคะ สำหรับมาดูว่างั้นไพ่ขยายจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไร สองไม้เท้าสองไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการที่เรียกว่าอย่าอยู่เฉยนะ อย่าอยู่นิ่งนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์คุณทำอะไรก็ได้ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ หรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะคะ เขาบอกว่าโอกาสของคุณมีเข้ามาเยอะนะ เพียงแต่ว่าคุณต้องไขว่คว้าหาโอกาสอันนั้นให้มากๆหน่อย อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป เขาบอกว่าโอกาสเนี่ยเวลามันมาแล้วเนี่ย มันจะมาแค่เพียงช่วงจำกัดเท่านั้น ถ้าคุณคว้าไว้ได้แค่นิดเดียวคุณก็ได้แค่นิดเดียว แต่ถ้าคุณพยายามไขว่คว้าให้เยอะๆคุณก็จะได้เยอะๆ บางคนอาจจะทำเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์นะคะ บางคนอาจจะทำเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก บางคนอาจจะติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติ หรือบางคนมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็ว่าได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำหรือคุณคิดกำลังจะลงมือทำหรือสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะคะ ให้คุณมีความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ โอกาสและผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับมันมีเยอะกว่านี้ เพียงแต่คุณ ปล่อยโอกาสมันหลุดมือไปเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณพยายามไขว่คว้าเอาโอกาสให้ได้มากที่สุด ไพ่อัศวินเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่า เมื่อคุณได้รับโอกาสได้มากที่สุด การเงินของคุณความมั่นคงของคุณจะมีมากยิ่งขึ้นทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าเหมือนเราทำเราลงไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วรายได้ของคุณเนี่ยมันจะเดินทางของมันมาเองเรื่อยๆ อยู่เฉยๆก็ยังมีเงินเข้ามาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่พูด เป็นการวัดใจผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องบอกแบบนี้เลยใครกระตือรือร้นมากได้มากใครกระตือรือร้นน้อยได้น้อยไม่ว่าจะทำด้านโลกออนไลน์ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่อย่าอยู่เฉยนะอย่าอยู่นิ่งนะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่ต้องเติมความทันสมัยไปสักนิดนึงนะคะเติมความทันสมัย ทันสมัยทันโลกทันเหตุการณ์มันจะยิ่งส่งผลทำให้คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ10เหรียญโอ้โหบอกได้เลยว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ดีมากจริงๆนะคะดีมากจริงๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความกระตือรือร้นน่ะในการที่จะทำงานหรือในการที่จะไขว่คว้าโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ยถ้าคุณมีการไขว่คว้าโอกาสที่จะเข้ามาให้ได้มากให้ได้เต็มที่สามารถสานต่อให้กับครอบครัวให้กับลูกชั่วลูกชั่วหลานได้เลยทีเดียวทำให้ครอบครัวได้รับความสุขความสะดวกสบายได้รับความอุดมสมบูรณ์อยู่บนกองเงินกองทองได้เลยทีเดียวหรืองานที่คุณทำอาจจะสานต่อส่งให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา อะไรเนี่ยไพ่ทำไมผู้ที่เกิดวันเสาร์น่าอิจฉาจังเริ่มต้นมานะต้องบอกก่อนนะว่าเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ ดูว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะมาในลักษณะไหนขี้เกียจหรือขยันถ้าขยันบอกได้เลยนะว่าเนี่ยอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดแม้กระทั่งความคิด เงินได้เงินคิดทองได้ทองเป็นช่วงจังหวะที่ฉันงกเงินมากจะทำอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันจะต้องมีผลประโยชน์มาก่อนเป็นอันดับแรกแล้วเป็นการที่เรียกว่าได้เงินง่ายๆจากความคิดจากความอ่านความคิดความอ่านของคุณไพ่ใบต่อมาบอกถึงอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยเขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์นะคะใครที่โสดก็จะมีคนเข้ามาใครที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นช่วงของการมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นการบริหารเสน่ห์ของคุณคุณจะบริหารแบบไหนบริหารเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะมีคนรักคนเมตตานะคะคนช่วยเหลือคนผลักดันคุณเพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ประมาณกลางเดือนเนี่ยมันเป็นช่วงอะไรนะกลางเดือนมันเป็น วันวาเลนไทน์เนาะ14เนาะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เป็นช่วงมีเสน่ห์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นวันเสาร์ต้องบอกก่อนนะว่า ใครโสดก็จะเจอคู่ในช่วงวันวาเลนไทน์ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจที่จะไม่โฟกัสเรื่องมีคู่แต่อาจที่จะมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะคุณนะเพราะเขาจะมองว่าคุณเป็นคนดูดีมีฐานะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งได้เป็นดีที่สุดเอาเสน่ห์ที่เรามีไปบริหารกับการทำงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาคุณกระตือรือร้นให้มากๆหน่อยช่วงวันที่กลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยเริ่มไฟมันเริ่มจะมอดเริ่มจะมีความรู้สึกขี้เกียจน่ะขอพักบ้างอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอกาสดีๆที่มันเข้ามาเนี่ยรีบคว้าไว้ก่อนเขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอย่าเพิ่งรีบพักในตอนนี้ไพ่ดีวิลบอกถึงการที่เรียกว่าทำอะไรมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแต่ไพ่ดีวิลถ้ามามองเรื่องความรักบอกได้เลยนะคุณจะเจอคนขี้หึงขี้หวงหรือเป็นช่วงของการขี้หึงขี้หวงถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองคุณจะหึงหวงคุณนะเพราะมันเป็นจังหวะที่คุณมีเสน่ห์ส่วนคนที่ โสดอยู่ คุณจะเจอคนที่มีนิสัยขี้หึงขี้หวงรักแรงเกลียดแรง รักแล้วจะครอบครอง ถ้าเรายังไม่แน่ใจเขาอย่าแสดงความชัดเจนว่าเราจะเป็นแฟนกับเขานะ เพราะว่าถ้าเราแสดงความชัดเจนว่าเราเป็นแฟนกับเขาปุ๊บเขาจะครอบครองเลย เขาจะขี้หึงขี้หวง เรียกว่า ถ้าเขาไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องความรักว่า ถ้าเรายังไม่ได้ดูให้แน่ใจว่าคนนี้ดีจริงหรือไม่ดีจริง อย่าเพิ่งไปแสดงความชัดเจนว่าเฮ้ยฉันจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วไม่ถูกใจแล้วค่อยเลิกไม่ได้ คุณจะเจอคนประเภทรักแรงเกลียดแรง ถ้าฉันไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้ เดี๋ยวเขาทำร้ายคุณได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องการงานเป็นช่วงของการที่เรียกว่าถ้าไม่บ้างาน เอ้ยถ้าไม่บ้าเรื่องความรัก คุณบ้างานมาก หลังวันที่ 15 ไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ายิ่งเอาชนะงานใหญ่เลย คนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ และอาจจะเป็นการที่เรียกว่าทำงานได้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการทำงานเกี่ยวกับด้านการมูเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นการมูเป็นการที่เรียกว่า ทำงานมีความโดดเด่น มีความกระตือรือร้น ได้5ดาบ 5ดาบก็บอกว่าในช่วงหลังวันที่ 15 ไปแล้วงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่อนข้างโดดเด่นมาก โดดเด่นเหนือผู้อื่นจนมีคนอิจฉา นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง จะมีคนอิจฉาคุณไม่ว่าคุณจะทำงาน คุณอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน งานประจำก็อาจจะมีงานที่พิเศษเพิ่มเติมของคุณก็อาจจะมานะคะ โดยเฉพาะบางทีเนี่ยบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านสายมูที่จะทำเพิ่มเติมขึ้นมา หรือบางคนไม่ได้ทำสายมูก็อาจจะทำงานที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว เพิ่มเติมขึ้นมา มันจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้น ดังนั้น การโดดเด่นของคุณที่มีอะไรที่เหนือคนอื่น หรือได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่รักใคร่เมตตาคุณ อย่าพูดอย่าบอกให้ใครรู้เด็ดขาดเลย ให้เขารู้ของเขาเองโดยที่ไม่ต้องรู้จากปากเรา ถ้ารู้จากปากเราเขาจะไปยุให้คนเกลียดคุณ แล้วมันจะทำให้คุณมีศัตรูโดยที่แบบว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาทำไมอยู่ดีๆก็เกลียดเราประมาณนี้ แต่ช่างมันใครจะเกลียดแต่ไม่ได้มีผลกระทบเรื่องงาน ก็ช่างเขา ถ้าเราจะไปทำให้เขารักนะมันไม่มีทางทำได้หรอก คนทั้งโลกเนี่ยเราไม่สามารถจะไปทำให้ถูกใจคนทั้งโลกได้ ขออย่างเดียว คนที่ดีกับเราจริงๆกัลยาณมิตรที่ดีกับเราจริงๆเนี่ยขอให้เรารักษาตรงนั้นไว้ แต่ไอ้คนทั้งโลกเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ บางคนเนี่ยเขาอิจฉาเราซะด้วยซ้ำไปไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำให้เขารักเรา โดยที่ ทำให้เขารักทำไมอ่ะเขาไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเราอ่ะ จริงไหมคิดแค่ตรงนี้นะคะไพ่ใบต่อมาได้ราชินีดาบเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องทำงานคนเดียวนะคะทำงานเองคนเดียวตัดสินใจเองคนเดียวมีความโดดเด่น มีความเป็นผู้นำและเป็นการทำงานที่ประสบความสำเร็จ มีภาวะของความเป็นผู้นำเมื่อทำงานสำเร็จแล้วเนี่ยคุณถึงจะยื่นมือเข้าช่วยคนอื่นได้นะ ถ้างานยังไม่สำเร็จ ถ้างานยังไม่โดดเด่น ถ้างานยังไม่ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆอย่าเพิ่งไปคิดช่วยใคร มันจะทำให้กลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อม แต่ในที่นี้เขาบอกว่ายิ่งหลังวันที่ 20 แล้วงานคุณโดดเด่นมากเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ โดดเด่นแบบชนิดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนอาจที่จะได้ก้าวขึ้นไปสู่ในตำแหน่งสูงๆโดยไม่รู้ตัวเลยด้วยนะคะ มีภาวะของความเป็นผู้นำอาจจะใจร้อนสักนิดหนึ่งนะอาจจะเป็นการที่เรียกว่าพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนเท่าไหร่นักต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาสักนิดหนึ่งอาจจะพูดจาแรงนะคะอารมณ์ร้อนแต่ว่ามีความเด็ดขาดในการบริหารงาน สองเหรียญสองเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงปลายเดือนนะคะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะเรื่องงานเนี่ยอาจจะหยิบจับงาน มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ตามต้องทำอย่างหนึ่งให้มั่นคงก่อนแล้วค่อยไปทำอีกอย่างให้มั่นคงอย่าคิดว่าจะทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันให้มันมั่นคงพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยในช่วงปลายเดือนเงินหมุนนะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะเข้ามานะอาจจะ ต้นเดือนเงินดีแต่ปลายเดือนเงินมันอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะในช่วงสักหลังวันที่20ไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเรื่องการเงินส่วนเรื่องความรักอย่าจับปลาหลายมืออย่าเจ้าชู้ ถ้าจับปลาหลายมือมันอาจจะหลุดมือไปทั้งหมดเลยก็ได้หรือถ้าคุณไม่ได้จับปลาหลายมือคุณมัวแต่บ้างานแต่มีความรักเข้ามาเราก็เลยไม่ได้มีเวลาใส่ใจคุณจะเจอคนเจ้าชู้ที่เข้ามาแล้วอาจจะทดลองคบกับเราแล้วก็คบกับคนอื่นพูดกับเราคุยกับเราด้วยคุยกับคนอื่นด้วยยังเจอความรักที่ยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่โฟกัสเรื่องความรักไม่เดือดร้อนแต่ถ้าใครโฟกัสเรื่องความรักก็ต้องดูดีๆเป็นช่วงจังหวะบ้างานมากกว่าบ้าความรักนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์สี่ถ้วยสี่ถ้วยเขาบอกว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้มันอาจจะไม่ถูกอกถูกใจคุณเท่าไหร่นะหรืออย่าเอาคนหรืออย่าเอาความรักหรืออย่าเอาเรื่องการงานของคุณไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นนะคะเพราะสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันดีอยู่แล้วอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปคิดว่า เจ้านายหัวหน้างานรักเราไม่เท่ากับคนนั้นคนนี้ทำไมให้คนนั้นมากกว่าเราได้น้อยกว่าอย่าไปเทียบนะคะไม่เทียบแล้วมันจะอกหักผิดหวังของเราเองโดยเฉพาะนะผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงปลายเดือนมันจะมีเรื่องอกหักผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะมีเรื่องผิดหวังเพราะว่าอย่าโม้อย่าอวดอย่าคุยให้ใครรู้หรือความโดดเด่นของเราจะทำให้เราผิดหวังเสียใจได้เพราะมันจะมีคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเรานะคะทำให้เรา อาจจะไปยุแย่ ทำให้กำลังลุ่งๆเนี่ยมันร่วงลงมาได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำที่ต้องระมัดระวัง อย่าใช้พระเดช มากกว่าพระคุณต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณการโดดเด่นขึ้นมาอย่าลืมตัวต้องพูดคำนี้เลยว่าถ้าโดดเด่นขึ้นมาห้ามลืมตัวถ้าลืมตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคนที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ยเขาจะช่วยเหลือคุณได้ไม่เต็มที่หรืออาจจะแทบไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเรานั่นแหละจะเสียใจเองเราน่าจะผิดหวังกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นการเงินยังไม่ค่อยดีนะในช่วงปลายเดือนแต่ต้นเดือนดีมากเลยต้องบอกก่อนเลยนะในช่วงปลายเดือนเพราะฉะนั้นต้นเดือนดีมากเก็บไว้ พยายามเก็บไว้อันเนี้ยไพ่เตือนให้รู้แล้วว่าปลายเดือนจะมีเรื่องสะดุดติดขัดอาจจะเป็นการเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็ได้จากตัวคุณก็ได้จากคนที่คุณรักก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้การเงินสะดุดติดขัดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบสรุปบอกว่า 8ไม้เท้า8ไม้เท้าก็บอกถึงการที่เรียกว่าคุณอาจจะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วทำอะไรได้อย่างรวดเร็วแต่อย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังให้มากด้วยอย่าไปพูดจาเสียบแทงใจใครอย่าไปพูดจาแบบไม่แคร์ความรู้สึกใครนะคะบางทีพูดไปเนี่ยไม่รู้หรอกว่าตัวเองพูดจาแบบไม่แคร์ความรู้สึกใครมันจะทำให้คนฟังรู้สึกว่าโอ้โหพูดจาไม่รักษาน้ำใจกันเลยมันก็จะทำให้คุณเสียใจได้นะคะบางทีอาจจะเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ด้วยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วพูดจาเสียบแทงคู่ครองจนคู่ครองเนี่ยอาจจะเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบกับครอบครัวของเพื่อนว่าเอ้ยทำไมแฟนเขาพูดจากับเขาดีทำไมแฟนเราคุยกับเราไม่ดีเลยระมัดระวังตรงนี้ด้วยมันจะทำให้คุณนั่นแหละเสียใจเองได้จากคำพูดคำจาของคุณนะคะระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะสำหรับผู้ชายนะหรือว่าผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงบางทีก็ผู้ชายเป็นฝ่ายเอามาติดการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ ระวังใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์ของการติดเชื้อในกระแสเลือดเกิดขึ้นระวังการเป็นโรคหัวใจไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ ระวังการเขาบอกว่าใครที่ รู้สึกเจ็บๆที่หัวใจนะคะเจ็บๆแป๊บๆเจ็บๆหายๆไปตรวจซะมันมีไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะเพราะฉะนั้นไปตรวจดูให้ดีมีเกณฑ์ของการเป็นโรคหัวใจเกิดขึ้น ระวังการติดเชื้อจาก อากาศนะคะ โรคใหม่ๆโรคอุบัติใหม่ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าถามถึงว่าอุบัติเหตุจะมีไหมไม่มีอุบัติเหตุเรื่องเลือดตกยางออกไม่มีแต่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจถ้าคุณไม่เป็นเองก็อาจจะเป็นคนที่คุณรักเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลเรื่องสุขภาพระมัดระวังการขับรถเร็วการเดินเร็วการขับรถเร็วมันไม่ได้ถึงขั้นมีอุบัติเหตุแต่มันอาจที่จะทำให้ ไปเฉี่ยวไปชนเสียทรัพย์ได้นะคะหรือว่าการเดินเร็วมากเกินไปก็จะทำให้ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ต้นเดือนดีนะมันจะมาเริ่มแย่จริงๆหลังวันที่20ไปแล้วมันอาจจะสะดุดติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในชีวิตคู่เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้มากๆเรื่องการงานก็คำพูดคำจาด้วยเช่นกันนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีหรือสนใจอยากจะเช็คดวงเพื่อเป็นดวงส่วนตัวของคุณเองเลยทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาดามมาเลยก็ได้นะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ